สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำการสตาร์ทรถ ด้วยการใช้น้ำมัน E85 ฮะ คือรถคันนี้มีน้ำมัน E85 เพียวๆเลยในถังนะครับผม ตัวเครื่องก็ ธรรมดาเดิมๆนะฮะ ไม่ได้เสริมกล่องอะไรทั้งสิ้นนะเปลี่ยนแต่หัวฉีด JVVTI เท่านั้นนะครับผม ตอนนี้รถไม่ได้สตาร์ทมา1อาทิตย์แล้วนะครับจะมาดูว่าสตาร์ทรถแล้วมันจะสตาร์ทยาวหรือเปล่าหรือว่าสตาร์ทติดยากหรือเปล่านะฮะ นี่คือ1อาทิตย์แล้วนะครับที่ยังไม่ได้สตาร์ทนะครับผม เราจะมาลองกันนะฮะ หนึ่ง สอง ก็ไม่ยาวนะครับผมเหมือนธรรมดาปกตินะครับ นี่ไม่ได้สตาร์ทมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับผม ในถังมีแต่น้ำมัน E85 เพียวๆอย่างเดียวเลยนะครับ ฟังเสียงเครื่องนิดนึงฮะ ครับผมขอบคุณครับ